เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
น้ำหนักน้องน่าจะสามโลแล้วนะ ต้องไปวัดพรุ่งนี้ แต่มันบวกลบค่ะ บวกลบห้าร้อย อะไร นั่งพร่ำเพ้อตรงไหน เขานั่งคุยกันปกติไม่เห็นมีใครเขาเป็นอะไรเลย อีนี่มาจากไหนเนี่ย หึ ทุกคนหนูหนูพร่ำเพ้ออะไรเนี่ย วันพระเป๊ะจริง พี่อ้อจริง เขาคุยกันแบบแชร์ประสบการณ์กัน ใช่ไหม มีใครเป็นอะไรปะ <laughs> เขาคุยแบบแชร์ประสบการณ์กันแบบชิวๆเจ้าของเป็นอะ เจ็บท้องคลอดเลยน้ำเดินอย่างเดียว ไม่มีโมเมนต์เจ็บท้องคลอดเลย อ๋อจริงเหรอ ไม่ชิวจัง คลอดคากิแล้วมาต่อน้องย่าคนต่อเปาวลีใช่ค่ะ วันปีนี้เด็กเกิดเยอะมาก เด็กเกิดเยอะมาก ผีออกกลางวันอีกแล้ว พอวันพระอีนี่มาทุกทีจริง จริงๆหนูถึงบอกว่า เฮ้ยดูปฏิทินบ้างนะ ถ้าวันไหนวันพระก็เราไม่ต้องออกมาอย่าให้เขาว่าได้ว่าออกวันพระ <laughs> จริงออกวันพระจริงๆหนูไม่ได้พูดเล่น ทุกวันพระเนี่ยเห็นไหมพี่ๆเขายังรู้เลยว่าออกทุกวันพระ วันนี้ว่าจะว่าอยู่นะ ตอนที่แบบมีคนบอกว่าวันพระอะ เรียกว่าอุ้ยนั่นมาอีกซะเนาะนอคิดในใจแต่ว่าไม่ได้ว่าออกไปมาอีหลี <laughs> วันนี้วันพระใหญ่ด้วย ไม่ต้องมาเรียกแขกเขานะคะ คนดูเขาเยอะอยู่แล้วโอ้ใช่ วันนี้วันนี้คนดูเยอะไม่ต้องเรียกแขกเนาะ ปีนี้พี่ๆดาราศิลปินคลอดลูกเยอะมากจนหนูอยากมีคนที่สองเลยพี่ยาจริงปีนี้เยอะค่ะ เพราะว่าเขาเอาใส่ปีมังกรกัน เขาเอาใส่ปีมังกรกัน แล้วรู้ได้ยังไงว่าพี่พี่เจนนี่หนักกว่าเป็นแพนิคเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้ได้ยังไงว่าว่าว่านี่เป็นหนักหรือเป็นเบาเขายังไม่ได้แบบพูดอะไรแบบเยอะแยะเลย แล้วรู้ได้ยังไงว่าพี่เจนนี่เป็นหนักหนักแค่ไหน แล้วรู้เอาอะไรมาวัดกันเป็นหมอเหรอ เอาอะไรมาวัดกันว่าว่าเป็นหนักเป็นเบา นี่ก็คุยกับพี่เจนตลอด พี่เจนก็ไม่ไปหาหมอสักที ชวนกันไป บอกว่าไปหาหมอนะถ้าไม่ไหว รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องตัวเองใช่ เป็นอย่างนี้ เขาเป็นอย่างนี้ ยังไม่ทราบเลยค่ะ บ้านนี้คลอดเอง สามสิบแปด วีคบวกหกวัน คุณแม่แข็งแรง โอ้ยไปดูไอ้คลิป คลิปไอ้ พี่แจ็คกับใบหมอนคลอดตะกี้แบบจะร้องไห้ตามเลย เขาคงตื่นเต้นมากๆเนาะทุกคน แต่ว่าผ่าแล้วแบบเออมันเลิศมันได้แต่งหน้าใบหมอนติดขนตาเลยจ้า ติดขนตาเข้าห้องคลอดฉ่ำๆ แต่ก็แบบ คงใจสั่นน่าดูอ่ะ คงแบบคงตื่นเต้นใจสั่นกลัวเจ็บ คงจะแบบมีล้านแปดความรู้สึกอ่ะ มีล้านแปดความรู้สึกจริงๆ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก บ้านนี้ สามสิบห้าวีคห้าวัน หมอกำหนด ห้า กันยา มันได้หมดทุกคนตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ไปจนถึง สี่สิบ ผ่าได้หมดเลย ตัวเองมันค่ำแล้วเด้
บ่ไหวมั้ง
ฮะ
<laughs> แห้งมั้งเลย
ตอนนี้น้องยังไม่รู้เลยค่ะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ทุกคนหนูก็ง่วงนอนอะตอนเนี้ยเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้ว จะไปนอนแล้ว ตะกี้ปล่อยวีซีกับคอลลาเจนไป